ไทยเนี่ยรถที่เป็น plug-in hybrid รถไฮบริดนะครับ ปัจจุบันนี้แล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์ของลูกค้าปัจจุบันที่มีการใช้เทคโนโลยีในรถมากขึ้น การใช้ จี พี เอส ในการนำทางการใช้ Google Map Apple CarPlay Android Auto เป็นเป็นสิ่งสามัญแล้วเราเราไม่สามารถไปไหนได้ปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่เปิด Google Map นะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีที่มีเป็น Advanced Nano Technology นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทางบริษัทแม่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ จุดเด่นของนวัตกรรมนี้ก็คือเนื้อฟิล์มให้ความเคลียร์ชัดใส นะครับ อย่างรถรถคันนี้รถ ORA Good Cat ที่เรามาโชว์เนี่ยถ้า ถ้าได้มีโอกาสเข้าไปดูนะครับบานหน้าเนี่ยจะสังเกตว่าฟิล์มฝั่งคนขับกับคนนั่ง จะคนละสีนะครับ อันนี้เราตั้งใจมาติดตั้งให้วิดีโอให้ดู มองในนี้มันอาจจะไม่ชัดนะครับ อันนี้คือวิดีโอที่เราถ่ายให้กลางวันสังเกตว่าฝั่งคนนั่งเนี่ยเป็นพรีเมียมเซรามิกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นนวัตกรรมที่ส่วนใหญ่ในไทยใช้ปัจจุบันนะครับ Black xEV คือนวัตกรรมใหม่ที่ ที่เราจะแนะนำเข้าสู่ตลาด นะครับสังเกตแสงไฟหน้ารถที่ไปได้นะครับ แล้วพอออกไป โซนที่ แสงสว่างมีไฟถนนเนี่ยมันก็มองได้สุดนะครับ อันนี้คือ ตัวนี้เข้มกว่าที่เบอร์ที่ติดในรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงส่องผ่านสว่างแสงสว่างส่องผ่านแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เทคโนโลยีอีกอันหนึ่งคือจุดเด่นของ V-KOOL ที่เรามีอยู่ตลอดนะครับ การป้องกันความร้อนนะครับ เทคโนโลยีตัวใหม่นี้เป็นการเทคโนโลยีการกระจายความร้อน ซึ่งจะต่างกับตัว วี เค วี เค คือการสะท้อนความร้อนนะครับ ตัวนี้กันความร้อนได้สูงสุด เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทาง ที เอ อาร์ แล้วก็ ที เซอร์ได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมองว่า เก้าสิบสี่ โอเคเหรอครับ เซรามิกปัจจุบันนี้ท้องตลาดทุกคน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หมด ตั้งกล้องอินฟราเรดนะครับ วัดความร้อนบนกระจกรถก็คือคันเดิม Ora Good Cat นะครับ Ora Good Cat เนี่ยเราจอดช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามทิ้งไว้ แล้วก็ผมเข้าไปวัดนะครับ สังเกตฝั่ง V-KOOL อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า องศานะครับ ฝั่งตัว Premium Ceramic อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด องศา ซึ่งเทคโนโลยีใหม่เนี่ยกันความร้อนได้ดีกว่านะครับ เย็นเย็นกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้คือฝั่งฝั่งฟิล์มเทคโนโลยีเซรามิกทั่วไปในปัจจุบันนะครับ ส่วนฝั่ง V-KOOL เนี่ยสังเกตว่าอุณหภูมิต่างกันชัดเจนนะครับ คือ Product ของ V-KOOL นะครับที่เราจะดันใหม่นะครับ ตัวจะมี V-KOOL Connect นะครับ ก็จะมีสีให้ลูกค้าเลือกถึงสี่รุ่นนะครับ ตัว Structure ก็เหมือนเดิมนะครับ Structure ก็จะมีสีเหมือนเดิมนะครับ ของตัว Product ใหม่นะครับ แล้วก็ ตัว Product ที่เราขายดีปัจจุบันแล้วนะครับ วี เค สังเกตนะครับ วี เค เราจะมีความใสตั้งแต่ เจ็ดสิบ ซึ่งตัว Connect กับตัว Structure จะใส่ได้ไม่ถึงนะครับ อันนี้ด้วยเทคโนโลยี เอ็กซ์ ไอ อาร์ ทำให้ V-KOOL สามารถใส่ได้ ได้มากที่สุด วี เค เนื่องด้วยอย่างที่เรา research ตลาดมาเราสำรวจตลาดมาเนี่ยความต้องการของลูกค้านะครับนะครับ ตลาดใหญ่เลย ตลาดใหญ่คือผู้บริโภคเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยเนี่ยต้องการแสงสว่างสว่างประมาณ สามสิบ สิบห้า และ สิบห้า นะครับ เราก็จะมี สาม เบอร์เนี่ยขึ้นมาตอบโจทย์ตลาด นะครับ ทีนี้ตัวราคา นะครับ อันนี้คือราคาของ Black xEV ใหม่นะครับ ราคาขายปลีกสำหรับรถไซส์ซีดานเนี่ยก็จะมาอยู่ระหว่าง Structure และ Solitaire นะครับซึ่งก็จะมาเสริมตลาดของ V-KOOL ในส่วนนี้ ซึ่งราคานี้เป็นราคา price list นะครับ แล้วก็เป็นราคาเรามองว่าเป็นราคาตลาดที่กลุ่ม premium segment เนี่ยลูกค้ายอมจ่ายได้นะครับ ซึ่งของเราเองเนี่ยในงานออกมาในงานมอเตอร์โชว์อีกทีนะครับ วันแรกในช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่จะเริ่มวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เราจะมีแคมเปญ
เปลี่ยนสีแล้วฟิล์มขาวหมดแล้ว
ขายปลีกนะครับของแพ็กเกจนะครับ ซึ่งก็อยาก